สวัสดีครับผมอยู่กับช่องเฮียตกปลาอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาตกปลากันที่บ่อวังจารย์ ฟิชชิ่ง เพชรบุรีนะครับผมก็บ่อนี้จริงๆไม่ได้รู้หรอก คือพอดีเพื่อนในกลุ่มอ่ะพี่เอกครับเขาเป็นคนชี้เป้ามา เราก็เลยมาอยากลองดูนะครับ มีกิจกรรมด้วยนะ เดือนนี้เดือนสิงหาเดือนเดือนเดือนนี้เดือนสิงหานะครับ จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมนะครับ แจกรอกสเตล่าเบอร์สี่พันนะครับปีสองพันสิบสี่นะครับอันดับหนึ่งนะครับ ปลาน้ำหนักสูงสุด อันดับสองได้พันห้าอันดับหนึ่งเอ้ยอันดับสามได้หนึ่งพันอย่างเงี้ยแล้วก็เรียงลงมาไปเรื่อยๆรางวัลพิเศษก็จะมี ถ้าตกปลาได้ยี่สิบบวกนี่คือรับเอสขวดใหญ่ไปเลยนะครับยี่สิบห้าขึ้นไปก็ แมวดองสองขวด เบียร์นั่นเองเออเบียร์สองขวดเออเพื่อน เวลากิจกรรมเขาจะเริ่มตอนสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับเออสภาพบรรยากาศภาพ ผมดูจากเนี้ยดีเดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าเพื่อน เก็บของก่อน อ่ะถึงกันแล้วเพื่อนตอนนี้เข้าอยู่ในบ่อกันแล้วนะครับผม ค่าคันหนึ่งร้อย ขนมปังถังใหญ่หนึ่งร้อยเพื่อนๆดู ถังนี้ เต็มถังนี่ แล้วขนมปังดีมากขนมปังคือขนมปังใหม่ หอมคือหอมยังเป็นหอมใหม่อยู่ไม่ได้ไม่ได้หอมแบบหอมเชื้อราเนี่ยแล้วดูกำง่ายดูเพื่อนๆดู กำแค่นี้เป็นก้อนแล้วอ่ะ นี่มันมีกลิ่นของแยมโลของขอบขนมปังของเนื้อขนมปังเฮ้ยคุ้มนะนี่ร้อยหนึ่ง เต็มเต็มเลย บรรยากาศข้างในก็ดี สะอาดสะอ้านอ่ะเออบ่อไม่ใหญ่มากนี่ บ่อมันก็จะมาแบบ เท่านี้ นี่ ตีง่าย ตีเขาบอกว่า เจ้าของบ่อบอกว่าเลยกลางบ่อไปหน่อยหนึ่งปลาก็กินอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราดูว่าวันนี้เราจะกินกันหรือเปล่า แล้วผมได้ข้อมูลมาผมถามข้อมูลเขามาว่ามันมันนิยมกินแบบไหนเอ้ยเขานิยมตกกันแบบไหนที่นี่เขาก็นิยมตกเป็นหน้าดินแล้วก็เบาๆเบ็ดตัวเล็กๆเขาบอกว่าสายประมาณไม่ไม่เกินสี่สิบปอนด์กำลังดีคือแบบ แค่สามสิบสี่สิบเนี้ยเขาก็เล่นได้แล้วครับเพราะว่าบ่อมันไม่ได้ไกลมากไม่ได้ใหญ่มากอะไรเงี้ยแต่ปลาใหญ่เขามีแน่นอนเดี๋ยววันนี้ดูว่าวันนี้เราจะได้ปลาใหญ่สุดเท่าไหร่ ทุกคนผมเอาเอาเอาขนมปังออกมาจาก ถังอันนี้แล้วนะครับดูทุกคนดูความเขาอัดแน่น อัดแน่นจนมันเป็นก้อนก้อนเหมือนก้อนเนยเลยดูดิ นี่ดูความแน่นเขานี่ แน่นจริงทุกคนแล้วดูใส่ผมใส่ ถังขนาดนี้ดู <laughs> โอ้โหเกินครึ่งอ่ะ ร้อยเดียวเพื่อนตกไปเลยทั้งวันนี่ร้อยหนึ่งที่นี่ ช่วงเนี้ยคนจะไม่เยอะนะครับวันธรรมดาที่ยังไม่เริ่มกิจกรรมอ่ะเขาจะเยอะช่วงเย็นเมื่อกี้ผมถามคุณลุงแล้วคุณลุงบอกว่าตอนเย็นเมื่อวานสามสิบคันแล้วดูบ่อขนาดนี้ เขาบอกแน่นเลยเออแต่วันนี้เราเราเราถมของเราไว้ก่อนแต่ตอนเย็นๆแล้วก็เริ่มกิจกรรมเดี๋ยวเราก็ชั่งเลยทันทีนะครับทุกคนไปเดี๋ยวประกอบคันกันนะครับ เดี๋ยวเราไปตีทุ่นจรวดกันเนาะวัดระยะน้ำหนักแรงเราก่อนว่าเราจะตีได้ขนาดไหนเขาบอกว่าประมาณเกินครึ่งบ่อเดี๋ยวเราชั่งดู ไม้แรงมันจะร้อนๆมือนิดนึงนะตีเบาๆก่อน อันนี้ให้เอ็นมันเปียกก่อน แล้วก็ตีจริง สะบัดปลายคันออกไปเลย อันนี้คือยัง <laughs> ร้อนมือ โอเคก็เกือบชนตลิ่งฝั่งโน้น ถ้าตีจริงๆมันก็ชนนั่นแหละแต่แบบว่าเราไม่เอาขนาดนั้นนะครับ เราจะเอาแค่ให้เอ็นมันเปียกน้ำก่อนเพราะว่า รอบนี้เดี๋ยวจะไอ้เจมจะเป็นคนตก ตัวนี้ ตัวนี้ก็ ต้องใช้อย่ายกนิ้วยกนิ้วฟู่นะคันนี้นานปะเดียวสุดๆเหรอ จริงๆขึ้นต้นมะม่วง <laughs> อย่าทะลุต้นมะม่วงเลย โอเค ใช้แรงไม่ต้องเยอะ ถ้าใช้แรงเยอะมันก็จะขึ้นมะม่วง <laughs> เยี่ยดีนะแม่งไม่ติด ถ้าติดต้องเดินอ้อมน้องวัวไปอีก อ่าโอเคพอเดี๋ยวเราประกอบคันเรา เพื่อนๆอยู่ดีๆผมก็มีสมาชิกเพิ่มว่ะอยู่ดีๆเธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้ทำให้ใจฉันมันวันมันวันอยู่ดีเขามาจอดตรงนี้วะโผล่เฉยเลยเว้ยทุกคน
จำระบบผมไม่ได้เลยอ่ะ พี่มองแล้วรอบนึงนะ
เออมาไว้พี่ก็บอกพี่วันว่าเอ๊ะ
ใครจะไปคิดว่าจะมา
ไม่พี่บอกว่าเอ๊ะมีคนมาตกแล้วเรารีบประกอบคันเฮ้ยที่ไหนได้พวกเราเองเพื่อนๆชุดวันนี้ก็จะเป็น Transformer เอฟ หกสิบ นะครับกับไคโด สี่ขีดแปด นะวันนี้เจ้าของบอกว่าเขาตกหน้าดินกันนะครับแต่ว่าผมเป็นคนชอบมองทุ่นผมจะจะตกทุ่นดูนะครับ
ผมอยากได้ปลาหางบอกเขาไป
ใช่ผมอยากจะวิดพื้นได้ปลาหางนะครับใช้ลายประมาณสิบแปดเมตรครับที่นี่น้ำลึกประมาณหก หกสิบเมตร <laughs> หยอก <laughs> มาไม้แรกเราทุ่นลูกเล็กแต่ขนมปังหนักอยู่นะทุ่นน่าจะจมไปแหละไม้แรกกันผมตั้งลายไว้เมตรหนึ่งผมจะมองทุ่นดูว่ามันปลามันจะเข้าไหมเขาบอกว่าตีประมาณให้เลยกลางบ่อไปนะ ทุ่นจมนะครับเพราะว่าเหยื่อหนัก ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันอุ้ยอุ้ยกินเลย ไม้แรกเขามาแล้ว ไม้แรกเขามาแล้วลายเมตรหนึ่งไม้แรกเขามาแล้ว ไม้แรกเขามาแล้วเป็นไง หัวเชี่ยเฮียตกปลาฉีดที่ตัวเกี่ยวอย่างเดียว ไงไม้แรกเขามาแล้ว โอ้โห เดี๋ยวมาดูไซส์กันว่าสวายหรือปลาบึกนะครับทุกคน อืม <laughs> ไม่รู้ว่าบ่อนี้เขามีปลาอะไรบ้างนะเจบอกว่าห้ามอือกับบันโถกูจะรั่ว เดี๋ยวเราเซตเบรกอ่อนๆไว้นิดนึงกันปลากระชาก นี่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 เขาจะกระชากอย่างนี้ เฮ้ยแต่อันเนี้ย ถ้าเป็นที่บึงนะถ้าวิ่งอย่างนี้คือกระโห้นะเพื่อนนี่นี่นี่ เราเอามาดูตัวแรก เป็นปลาอะไร อืมผมไม่กล้ายกสวนนะเดี๋ยวมันขาดนะ เดี๋ยวผมคลายเบรกก่อนดีกว่า อืม ผมต้องใช้เบรกอ่อนๆนะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวคือต่อให้สายห้าสิบปอนด์ก็จริงถ้ามันวิ่งแบบพืดเอาไปอย่างเงี้ย ยังไงก็ขาดครับ นี่ไง ขนมปังหอม ปลาเขาชอบ สู้มืออยู่นะ ผมเล่นไป อืมน่าจะไหวเด้งแล้วเนาะ ดูดิ สวายเอ้ยปลาบึกว่ะปลาบึกปลาบึกปลาบึกเว้ยเพื่อนๆ เออ เฮ้ยแต่เล่นสนุกนะมันเป็นแรงดีนะขอบคุณครับนี่ มาตัวแรกเรามาแล้วไอ้ไง อย่างเร็วกินอย่างดีฮอก ไป ต่อกันต่อ เออ นี่นะครับตัวเกี่ยวก็จะใช้เป็นแพรเผือกนะครับเพราะว่าฟาร์มเฮาส์เขาไม่มีขาย <laughs> เออแต่ต้องแพรเผือกแต่แพรกินดี นี่แพรเผือกมันจะเกี่ยวยากนะครับเวลาทุกคนเกี่ยวแล้วทุกคนก็ บีบตรงตูดอย่างนี้ ให้ปลายมันโผล่มานิดนึงไม่เป็นไรให้มันก้อนอย่างนี้เพราะว่าเราตีไม่แรงอยู่แล้ว นี่ครับพันเลย พันเลย ถ้าปลากินดีอย่างนี้ครับเพื่อนๆเหยื่อไม่ต้องลูกใหญ่เปลือง ถ้าปลากินอย่างนี้ใช้ลูกเล็กๆพอนี่ขนาดนี้พอนี่ ขนาดนี้พอ นี่ นิดเดียวเมื่อกี้ผมลูกใหญ่ นี่เรา
ไม่ลูกใหญ่เสียงดังพอตีปุ๊บมันพุ่งเข้ามาเลย
อืมอ่าเดี๋ยวลองดูลูกเล็กด้วยไงอ่ะไปลูกเล็ก
มันได้ยินเสียงเหมือนพอหล่นน้ำปุ้งมัน
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เข้ามาเลย
ก็เหมือนทุ่นจรวดไปเกี้ย ไปนี่ลูกเล็กนะ
ลองตีพอตีดิลองเปลี่ยนที่ดิ
มันจะแตกหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนหมายให้ไกลกว่าเดิมนะครับทุกคน ไป รีบเปิดกิ๊กเสียงก่อนเดี๋ยวมันลั่น เฮ้ยเฮ้ยไปไงใช่ป่าวะ ยังยังอยู่ยังอยู่ เบาอ่ะเมื่อกี้ แต่อันเนี้ยคือตีไกลกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้ตีเลยกลางบ่อไปหน่อยนึงอย่างที่อย่างที่ได้ข้อมูลจากเจ้าของบ่อมา แล้วมันก็กินเลยแต่อันเนี้ยตีไกลไปหน่อย อันนี้คือตี ห่างจากฝั่งนู้นไม่มาก อันนี้คือตีไกลอันนี้คือตีไกล ก็สรุปว่าปลามันน่าจะอยู่โซน กลางบ่อเถิบกลางบ่อไปหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้ตีปุ๊บอ่ะมันเอาเลยมันวิ่งเงี้ยบู ถือว่าดี ถือว่าน้องๆต้อนรับเราดี กับการมาครั้งแรก บ่อ อะไรอะวังจาน วังจารย์ ฟิชชิ่งเพชรบุรีเพื่อนๆจากกรุงเทพมาเดี๋ยวประมาณร้อยกว่าโล ก็ทางขับง่ายสบายที่พักใกล้ๆก็มีรอบๆนะครับร้านอาหารเปิดสี่โมงกิจกรรมเริ่มสี่โมงเหมือนกันที่เขาตั้งไว้แจกรอกสเตล่าใช่ปะ
เบอร์สี่พัน
เบอร์สี่พันปีสองพันสิบสี่ ถ้าเราไม่เอารอกอ่ะ
ได้ยินเขาพูดในไลน์ว่าถ้าไม่เอารอก
ไม่เอารอก
ได้เงิน
เราก็จะได้เงิน
ขายต่อก็เลยขายคืนเขาเก้าพัน
อ่าเราจะได้เงินคือคือขายคืนเขาเก้าพัน ใช่ โอเคเดี๋ยวไม้นี้เราก็รอ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วตัวที่สอง ชนกำแพงฝั่งนู้นไปแล้วมั้ง เฮ้ยโอ้ยตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่โอ้ยตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่หรือแรงดีเราจะมาดูกันนะครับ เออ อืม อืม น้องเขาว่ายสวนมานะทุกคน ถ้าว่ายสวนเนี้ยเพื่อนๆอย่าไปดันเบรกสู้เลยนะบอกเลยมันขาดเพราะว่าพอมันว่ายเข้ามามันตกใจแล้วมันวิ่งพรวดออกไปเนี่ยขาด พยายามเบาเอกเบรกเอกอะไรวะ เออเบาเบรกให้อ่อนนิดนึง ก่อนที่ฝนตกเราต้องจ้วงปลาก่อน
ได้เด้อ
ปลาเผือกว่า
อืม ใหญ่ขึ้นมาหน่อยตัวนี้ น่าจะไซส์แปดไซส์เก้า เออเออเออ ระวังนะไอตัวไอตัวเล็กนี่คีบแม่งแหลม ขอบคุณครับ เพิ่งทิ้งแม่มันมาตัวไม่ใหญ่ อันนี้ตัวที่สามเราตกเป็นหน้าดินตีเกือบเกือบชิดขอบนะครับ อันนี้นะเอ่อทุ่นอันนึงอันนั้นเนี่ยแต่อันนี้กินหน้าดิน
ทำไมมันหมุนเป็นวงวงเวง
มันวิ่งย้อนนะ วิ่งย้อนนะครับทุกคน
เมื่อมาบวกกันตรงนี้
อืม อุ้ย อืม อืมเฮ้ย อือหือลอยเลย สายเดียวก็ตกทุ่นเลย สายเดียวก็ตกทุ่นเลย ได้ไหม เฮ้ยไม่เข้า
ไม่ต้องอีเล็กใช่ไหม
เออ เออเออเอา ของมันติด
เราบอกหลังจาก
<laughs> มันติดคีบยาวระวังระวังมือนะ นี่มันแหลม ตัวที่สี่อันนี้หน้าดิน ตัวนี้มีไซส์นะครับ เออไม่คือไอ้มีไซส์อ่ะมันก็มีไซส์อยู่แล้วแหละเพราะตัวเล็กไงไซส์เขาเรียกไซส์เหมือนกันถูกปะ เออไซส์เล็ก เอ้ยจะไปโดนทุ่นอีก โอ้โดนไปละยาวพี่ฝากเก็บหน่อย หลุดแล้วใช่ปะ โอเคเกี้ยว ที่นี่คันละร้อยไม่แพงนะตกปลาสนุกด้วย โอ้ ตัวนี้แรงดีนะตัวนี้แรงดีนะ เฮ้ยตัวนี้แรงดีทุกคน แรงดีอยู่ ลองเช็คน้ำหนักปลาโดยการผมดันเบรกขึ้นไปแล้ว ที่นี่บ่อไม่กว้างครับปลามันก็วิ่งชนไม่รู้ไปไหนมันก็วิ่งชนนะเพื่อนๆตามมา
ไม่เป็นบาดทะยัก
โอ้ไซส์ใหญ่อยู่ เราต้องเบาเบรกนะเพราะวิ่งพรวดพลาดไปขาดได้นะเพื่อนๆ ดึงคันสี่ขีดแปดลงได้ขนาดนี้ ตัวนี้สิบบวก ใช้สิบกว่า อืม นี่ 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 เออ
ตัวแบบสมบูรณ์อ่ะ
ประมาณสิบห้าสิบหกอ่ะ
แบบปากสวยมากเลยหมี
เนาะเฮ้ยระวัง ระวังยาวกด
เหมือนไม่เคยโดนอะไรมาเลย
นี่มันมากินเหยื่อใหม่แล้วเหรอ
เออเหมือนขึ้นชื่อครั้งแรกอ่ะจริงๆนะปากสะอาดเลยอ่ะ
งงนะ อืม ปากแบบไม่มีรอยเบ็ดเลยอะ ที่ไหนได้เกี่ยวแต่หาง <laughs> มาดูวิธีปั้นเหยื่อหน้าดิน ที่นี่ก็จะ อ่ะดูวิธีปั้นหน้าดินตกหน้าดินนะครับ ที่นี่ก็จะใช้เป็นขนมปังแบบนี้มันจะเกี่ยวยากเพื่อน ผมก็จะดึงมาประมาณนี้ เอานี้ใส่ไปด้วยก็ได้ มันหล่นนี่ผมก็ทำงี้เลยเพื่อน ปึ๊บ ม้วนแมงที่ตัวเบ็ดไปเลยนี่ แล้วก็กำให้แน่น นี่ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเนี่ยถ้าเรากำไม่แน่นมันก็หลุดงี้ เราก็กำให้มันแน่น เพื่อให้มันคุมตัวเบ็ดอยู่นั่นแหละ นี่ แค่นี้ อันนี้เราก็ปั้นปกติได้ แน่นหน่อยไม่เป็นไรเพราะหน้าดินเราแช่ได้ นี่พอแล้วก็ เชื้อเห็ดปลาตีที่ตัวเกี่ยว ที่ลูกนิดนึงพอ
เธอมีเบ็ดโอหนึ่งเธอมีเบ็ดเบอร์หนึ่งปะ
มีนี่ไง อ่ะเราก็ตี
หายาเหรอเนี่ย
ฮายาบุสะ ไป เราก็จะเลือกตีให้มันไกลๆนิดนึง ปึ้มตรงโน้น โอเค รอดู ว่า มันจะกินไหม แต่คือแบบปั้นอย่างเงี้ยสองไม้ติดๆแล้วนะที่มันกินอ่ะอืมรอแป๊บเดียวไม่นาน นะตัวที่ห้าหลังจากที่ปั้นเหยื่อไปให้ดูเมื่อกี้ นี่ตัวที่ห้ามาแล้วปั้นเหยื่อเมื่อกี้หน้าดิน โดนนะครับโอ้ เดี๋ยวมันจะมุดไปก่อน มุดแล้วมุดแล้วแมงมุดแล้ว <laughs> มี เอฟ ซี มาเต็มเลยนะเพื่อนๆดู เอฟ ซี ของผมน้องวัว
เขาใส่เสื้อทีมมาด้วยนะ
แต่เสื้อทีมมาด้วยทีมวัว โอ้โห ตัวนี้แรงดีว่ะ ถึงปลาที่นี่ไซส์แบบว่า เอ่อรับแขก มันจะไม่ใหญ่นะครับแต่แรงดีเว้ยเพื่อนๆดูดิ เล่นสนุกกันนะ ไซส์สิบแต่แรงดีนะ ไป ไป เฮ้ย โอ้ใหญ่ขึ้นเรื่อย
แต่น้องสวยทุกตัวเลย
ๆอืม
สวย
เจ็ดแล้ว หกเหรอ เออหก
ไอ้ลงไปช้อนนะทุกคน
ใช่กันกระจัน
ปิ้งหนึ่ง
แต่ปากใหม่ทุกตัวไม่ไม่ค่อยโดนเบ็ดเลยนะ ชอบหัวเชื้อเฮตกปลาหรือเปล่า
ถุย
<laughs> Thank you สี่สิบโลเรามาแล้วตัวนี้ สี่สิบขีดก็สี่สิบโลไงเอ้ยสี่สิบขีดถ้า
สี่ก็สี่
สี่ขีดสี่โลเออ สี่สิบขีดก็สี่โล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หน้าดินไม่เป็นไรหรอกส่วนใหญ่ไม่ค่อยโดนหรอก อืม แรงดีด้วยนะทุกคน ดู ขวายังไม่มีใครตีนะครับเราก็อัดไปได้ก่อนถ้าขวามีเราก็จะเดิน ตอนนี้ยังไม่มีใครตี ไป กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ใกล้เคียงพี่หนิงใกล้แล้ว
ขาดอีกสามสิบห้าโล อุ้ย
เข้า เนี่ยเหรอที่ตุ๊กแกที่บ้านตัวใหญ่
ใหญ่อยู่ตัวเนี้ย ดิ
ที่ยังตัวใหญ่
ใกล้เคียง สิบฝ่านี้สิบสองสิบสาม แต่ก็ถือว่า
แกที่บ้านยังตัวใหญ่ มันตัวเดิมปะวะ
ไป หืม ไอ้เหี้ยวุ่นวายก็เอาเอาไม้เนี่ยไปก่อน เหี้ยจะเก็บคันเบ็ดปลาแม่งแต่ว่ากิน
อยู่แล้วเหรอ โอ้
ฮะ ไปกันต่อครับทุกคน เมื่อฝนเบาแล้วเราก็อย่าไปแผ่วปลาขวาไปตัวนะครับ จบไปแล้วนะครับผม กับวังจารย์ ฟิชชิ่งที่เพชรบุรีนะครับ วันนี้คือ เลิกเร็ว กว่ากำหนดนะครับ จริงๆบอกเขาเขาปิดห้าปิดห้าทุ่มนะครับ มาช่วงเย็นก็ได้ วันนี้ได้ปลาเยอะมากบ่อที่นี่กินดี บรรยากาศดีบรรยากาศบรรยากาศดีเลย บรรยากาศสวยเลย ห้องน้ำก็ดี อาหารก็อร่อย เจ้าของบ่อก็น่ารักนะครับผมเป็นกันเองมากๆแล้วคนที่เพื่อนๆนักตกปลาที่นี่เป็นกันเองมากๆเรามาตกกันตั้งแต่บ่ายนะครับก็เราก็ไซส์ที่เราได้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณแบบว่าไซส์ไซส์สิบไซส์สิบกว่าอะไรเงี้ยครับผมก็จะประมาณนี้จะมันจะอยู่ประมาณนี้แต่ทางเจ้าของบ่อเขาบอกว่า คือถ้าที่เนี่ยนะครับถ้าเป็นช่วงเย็นช่วงกลางคืนเนี่ยจะไซส์ใหญ่เนี่ยจะกินดี ไซส์ใหญ่เนี่ยเราส่วนใหญ่อะคือจะได้ไซส์ใหญ่ คือปะปนมาด้วยแต่ถ้ากลางวันเนี่ยส่วนใหญ่จะได้เป็นไซส์สิบกว่าไซส์สิบไซส์สิบกว่าอยู่แค่นี้เพราะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนพื้นที่หรือว่าคนที่เนี่ยนะครับเขาจะมาตกตอนเย็นตอนกลางคืนเพราะบ่อบ่อเนี่ยเขาจะปิดห้าทุ่มนะครับผมเขาก็เลยจัดกิจกรรมในช่วงเย็นนะครับเพราะว่าปลาในช่วงเย็นเนี่ยมันจะเป็นไซส์ใหญ่ๆก็ปลามันจะกินดีในช่วงเย็นอ่ะเออทุกคนเขาก็เลยแบบเลือกจัดกิจกรรมในช่วงเย็นดีกว่านะครับคนก็เลิกงานก็มาถึงก็ได้ร่วมกิจกรรมเลยอะไรเงี้ยครับแต่ก็ก็คือว่าโดยโดยรวมบ่อนี้กินดีมันเรามาตกช่วงเช้าก็ได้ถ้าใครว่างช่วงเช้าก็มาตกช่วงเช้าปลาปลาไซส์สิบกว่าแต่สนุก สนุกแรงดีคือเราใช้ อาจจะใช้รอกเบอร์ สองพัน สามพัน เนี่ยตกได้รอกตัวเล็กๆตกได้สบายเลยแล้ววันนี้ผมจัดอาวุธหนักมาเลย <laughs> เรากะว่าเราเอาไซส์สามสิบ สี่สิบเพื่อจะได้แบบร่วมกิจกรรมกันมาแต่ก็โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่วันนี้ถือว่าเหนื่อยและสนุกมากๆเพราะว่าเรามาเนี่ยเราไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะคือรู้บ่อเนี้ยก่อนหน้าประมาณ สองวันได้มั้ง รู้ได้ประมาณสองวัน พี่เอก เอ่อเป็นคนไปเจอมาเจอเจอโพสต์มาแล้วก็เอาโพสต์มาให้ดูว่าเอ้ยทำไมเราไม่เจอบ่อนี้ก่อนที่เราจะไป อันนู้นบ่อนู้นบ่อนี้อะไรเงี้ยก็เลยผมก็เลยแบบว่าเออน่าสนดูรีวิวแล้วน่าสนก็ ตัดสินใจมาเลยวันนี้นะครับผมก็ มาก็ถือไม่ผิดหวังดีดีเพื่อนๆใครอยู่แถวนี้เพชรบุรีมาใครอยู่ใกล้เพชรบุรีมาตกนี่สนุก ไม่แพงค่าคันร้อยเดียวขนมปังถังหนึ่งตกได้ทั้งวันโคตรดี แนะนำ
อาหารอร่อย
อาหารอร่อยเอออาหารอร่อยจริงเจ้าของบ่อน่ารักนะเออเขาดูดูแลบริการดีอ่ะเออพี่ๆนักตกปลาเขาก็น่ารักนะเพื่อนๆแล้วบรรยากาศรอบๆบ่อคือธรรมชาติมากมีคอกวัวมีวัวเต็มเลยเออบ่อก็ไม่ได้ใหญ่มากก็ฝึกตีได้ฝึกตกได้ผู้หญิงตกได้เด็กก็ตกได้อะไรเงี้ยเพื่อนๆก็ มีโอกาสก็มากันแล้วกันเดี๋ยวผมมีโอกาสผมมาอีกแน่นอนนะครับเดี๋ยวรอบหน้าจะมากลางคืน มันจะเย็นเย็นๆมั่งตอนนี้เรามากลางวันเรารู้แล้วแต่รอบหน้าเรามากลางคืน นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากที่อยู่ดูคลิปกันจนจบเลยนะครับขอบคุณมากๆใครสนใจก็มีอะไรเม้นถามไว้ใต้ล่างได้ก่อนไปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อแบบเป็นกำลังใจให้ผมแบบ ทำทำคลิปต่อไปอะไรเงี้ยเพื่อนๆขอบคุณมากนะครับวันนี้ไปก่อนต้องขับรถกลับกรุงเทพอีกยาวไกลเลยไปแล้วบ๊ายบายเพื่อนๆสวัสดีครับ